วัดผาลาดเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า 645 ปี ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย วัดนี้สร้างขึ้นสมัยพญากือนาธรรมิกราช เมื่อเดินเข้าสู่ภายในวัด จะพบกับความร่มรื่น เงียบสงบ ได้ยินเพียงเสียงจิ้งหรีดเสียงจักจั่นและเสียงของน้ำตกค่ะ ซึ่งน้ำตกผาลาดถือเป็นอีกไฮไลท์สำคัญของที่นี่ เราสามารถเดินลงบันไดที่ขนาบข้างด้วยกอไผ่ต้นสูงใหญ่เดินลงไปจนเจอกับบันไดนาคเพื่อไปชมวิวตัวเมืองเชียงใหม่และไปนั่งเล่นที่ริมน้ำตกนะคะและนี่คือเจดีย์ทรงพม่านะคะสวยงามมากค่ะเป็นเจดีย์ที่ถูกปกคลุมด้วยมอสและเฟิร์นสีเขียวขจีช่วยขับบรรยากาศให้ที่นี่ดูมีมนต์ขลัง
เล็ก ใหญ่ไงจะใครล่ะ
เป็นแฟนกันแล้วต่อโปรกันนะ ต่ออายุสมาชิกราย 6 เดือน 1,500 บาท รับแก้วเซรามิกสีขาวลาย TOPNEWS และหมวก bucket ลาย TOPFAN สุดเก๋ไม่เหมือนใคร ต่ออายุสมาชิกราย 1 ปี 2,500 บาท รับกระเป๋าเดินทางล้อลาก 4 ล้อขนาด 17 นิ้วลาย TOPFAN เป็นแฟนกันแล้ว สามารถต่อสมาชิกได้ที่ Line @TopFan หรือโทร 02-114-6777